สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับทรัพย์โสภณเจริญยนต์ที่หน้างานจริงนะครับ วันนี้เกี่ยวกับนาข้าวนะครับ มาที่นาข้าวที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ วันนี้นะครับมีการรีวิวสินค้านะครับ เป็นเครื่องทาซาว่าที่ผมขายนะครับ วันนี้จะรีวิวให้ดูว่าเครื่อง 12.5 แรงนะครับ ที่เป็นระบบ Direct Injection ราคาไม่แพงพร้อมไดสตาร์ทเนี่ย มันใช้งานได้จริงไหมนะครับ วันนี้เราบุกหน้างานจริงเลยนะครับ เป็นพื้นนาสูบน้ำเนื้อที่ตรงนี้ประมาณ 17 ไร่นะครับ ด้านหลังนะครับ 17 ไร่ แล้วก็เครื่องทาซาว่าผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูกำลังการเดินน้ำกำลังการใช้และอัตราการเร่งนะครับ แล้วก็ความสิ้นเปลืองว่ามันเปลืองขนาดไหนนะครับ เป็นระบบ Direct Injection เป็นเครื่องใหม่รับประกัน 1 ปีจากเรานะครับ ฐานผลิตอยู่ที่ไทยนะครับ ได้มอก.ของอุตสาหกรรมไทยนะครับ ผ่านมอก.แล้วนะครับ แต่เจ้าของบริษัทอ่ะผมก็ยอมรับนะครับ ฐานผลิตก็อยู่ประเทศจีนก็จริง แต่ณปัจจุบันนี้นะครับของจีนนะครับ เกรดไม่ต่ำกว่าของไทยนะครับ ผมกล้าพูดได้เลย ผลิตในไทยครับตัวนี้ ผมขายมาหลายเครื่องแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะฮะ หรือถ้ามีปัญหานะครับ ผมก็การันตีที่ 1 ปีเต็มนะครับ วันนี้จะเป็นทาซาว่า125 ระบบไดสตาร์ทราคาพิเศษสุดบางๆ 28,000 ส่งฟรีทั่วไทย 28,000 ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ มีมัดจำขนส่งแค่ 2,000 บาท เก็บเงินหน้าบ้านท่าน 26,000 นะครับ ง่ายๆเลย รับประกันจากผมนะครับ เป็นระบบ Direct Injection แท้นะครับ เต็มระบบไม่มีแปลงไม่มีใดๆทั้งสิ้น เป็น Direct Injection แท้นะครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับ เป็นท่อพญานาค 8 นิ้วเต็มนะครับ ความยาวนะครับผมอยู่ที่6 เมตรนะครับ ความยาวของท่ออยู่ที่ 6 เมตร หรือถ้าเรียกเป็นภาษาคำว่าวานะครับ ก็คือ 3 วานะฮะแต่ถ้าเรียกเป็นเมตรอัตลับเมตรลากนี่คือ 6 เมตรเต็มนะครับ สูบน้ำระดับทางชันนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ ดูของจริงได้เลย เป็นไงครับ ให้ภาพสดบรรยายให้ตัวจริงบรรยายนะครับผม ส่วนท่อไอเสียเนี่ย ไม่ใช่ทรงนี้นะครับอันนี้ลูกค้าเขาติดตั้งเองนะครับเพิ่มเติมเองท่อสแตนเลสนะครับ ท่อซิ่งอย่างนี้ก็อยู่ประมาณ 2,100 บาทนะครับเป็นสแตนเลสทั้งเส้นนะครับแต่ต้องรอคิวเพราะว่าผมไม่ได้ต่อเอง ทางเจ้าของเครื่องเขาให้ เอามาให้ใส่นะครับเขาไปต่อจากร้านที่เขาชอบมานะฮะ ส่วนจะมีท่อไอเสียเดิมให้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เร่งแค่ครึ่งเดียวนะฮะไม่ถึงครึ่งดีด้วยนะครับประมาณ 45% โดยประมาณไม่ถึง 50% น้ำขึ้นเต็มปากครับ แล้วพุ่งทะยานอย่างแรงเลยนะครับระบบเครื่องยนต์ดีมากครับตัวนี้นะฮะ ครับเนี่ยก็รีวิวจริงให้ดูนะครับถ้าใครสนใจสินค้าร้านเรานะครับ 0983628238 นะครับ 0983628238 สวัสดีครับ